เห็นเรือครับ
ใช่คนนี้หรือเปล่า
เห็นเรือมันเห็นเรือมันชนครับ
เรือ
เห็นเป็นเรือครับ
เรือชน
เรือสีฟ้าครับ
นี่เลยใช่หรือเปล่านี่
คุยกับมันเลย
สวัสดีครับลูกพี่
ดีครับ
เรือเรือเหรอ วิ่งที่ไหนนี่
เรือมันแล่นไปครับพอดีผมผมผมออกจากบ้านผมไปซื้อน้ำแข็งครับซื้อน้ำแข็งผมก็รอครับ
เรืออะไรใหญ่ไหมลูกพี่
เรือเราใหญ่ครับลำเรือเลยครับ
มีโคไหมลูกพี่มีโคอยู่
ไม่มีโคลนครับมันไม่วิ่งขนาด
ไม่ใช่โคลนไม่ใช่โคลนคนคน
อ่าโค
ฟังไม่ออกครับ
โคนี่
เป็นโคลนเหรอครับ
โคโค
เป็นโคลนผมผมยืนตรงตลิ่งนะครับหน้าเวิร์กพอยต์ครับมันเฉี่ยวหน้าผมนิดเดียวเองตีลังกาชนเสาไฟฟ้าครับ
เสาใหญ่ไหมลูกพี่
ไม่ไม่ใหญ่มากครับผมก็ยืนไปผมยืนรอผมซื้อน้ำแข็งครับแล้วมันเฉี่ยวผ่านหน้าผมนิดเดียวเอง
ก็ไปซื้อมาแค่
เมื่อกี้เองเองคุยกับเพื่อนเองใช่ไหม
ใช่ครับ
ไอ้ละนองเลยเองเราต่อสายให้มันคุยแล้วมันอยู่ตรงไหนเนี่ย
มันรับ
มันเห็นหรือเปล่า ลองลอง
เห็นเต็มๆนะครับคนมุง